ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับภูผานะครับผม เป็นคลิปการ เฝ้าหน้าค่ายแล้วนะครับผม ผมจะมาบอกการ ระเบียบหน้าค่ายนะครับผม มีดังนี้ อย่างที่หนึ่ง ถ้าเกิดทุกคนเข้าแบบมาแล้ว ชื่อข้างบนยังชื่อทุกคนยังเป็น ประชาชนเหมือนผู้หญิงคนนี้ ให้ทำการเข้าร่วมกลุ่มเป็น พลทหารก่อนนะครับ ถึงจะทำการเข้าร่วมกลุ่มได้ ถึงขออภัยครับ ถึงจะเข้ามาฝึกได้ ชื่อจะเป็นสีขาวนะครับ ถ้าเกิดใครเข้าร่วมกลุ่มแล้ว ชื่อจะเป็นเหมือนผู้ชายเสื้อสีแดงคนนี้ เป็น OR1 นะครับ และพอเขาประกาศฝึกปุ๊บว่า ประกาศฝึกประชาชนที่เข้ากลุ่มแล้วครั้งที่1/3ให้ทุกคน เดินมาฝึกที่ตรงเสาธงตรงนู้นนะครับ นี่ตรงนู้น ถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วเขายังไม่ประกาศฝึกนะครับผม ขอให้ทุกคนยืนอยู่ตรงนี้นี่เหมือนทุกคนตรงนี้นะ ยืนกันอย่างเป็นระเบียบนะครับผมห้ามเข้ามา ถ้าเกิดใครเข้ามาผมจะขออนุญาตยิงนะครับ อย่างเช่นคนนี้ ถึงเขาจะเป็น คนถึงเขาจะประกาศฝึกแล้ว แต่ชื่อข้างบนคุณยังเป็น ประชาชนอยู่ผมก็สามารถยิงได้นะครับ เพราะประชาชนไม่สามารถใส่เสื้อของทหารได้ ต้องเป็นพลทหารเท่านั้นถึงจะใส่เสื้อได้ ต้องยิงให้หมดนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ยิงมันจะผิดกฎของระเบียบ ของที่นี่ ในเกมชีวิตในรั้วทหารไทยนะครับ ขอขอบคุณครับ